คนแก่แก่ที่โลกหลงหลงลืมลืม ใครอยากยืมไปดื่มน้ำพระจันทร์มาเล่นดบดลกันเสนอ perk คำสาปมีเพียงความทุกข์ระทมเท่านั้น เป็น perk ของไอหัวงอกหรือฮานิกินั่นเอง โดยความสามารถของ perk นี้เมื่อเราทำให้เซอร์นั้นบาดเจ็บครบ 8 ครั้ง จะทำให้โทเทมไฟนั้น spawn ขึ้นมา หลังจากนั้นแหละสนุกเลยมึง เมื่อเราตีเซอร์อีกรอบหนึ่งนะ สนุกเลยมึง มันจะทำให้เซอร์เนี่ยติดหนืด 5% perk ต่อไปชอกช้ำไม่มีอะไรมาก เพิ่มรัศมีความน่ากลัวหรือเสียงหัวใจ 30% เอาไว้ combo กับ perk ตัวตลก เมื่อเราอยู่ในรัศมีความน่ากลัวจะทำให้เซอร์เนี่ยทำทุกอย่างช้าลง 50% และ skill check จะเร็วขึ้น 50% perk ต่อไป perk ของเอเลี่ยน เมื่อเราทำให้เซอร์บาดเจ็บเนี่ย เราจะติดสถานะเร่งรีบ 5% 10 วิเลยนะฮะ ซึ่ง 2 perk นี้เอาไว้ combo กัน2 perk นี้ combo นะ และไอ้2 perk นี้ก็ combo กันเช่นกัน 4 combo และส่วน add-on ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ทำให้ใส่ reload เร็ว แล้วก็เอา mori ไปอันเดียว เริ่มกันเลยดีกว่า เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสำราญนะฮะ เราก็เป็นลุงคาวบอยเนาะ คือแบบเนี้ยเหมาะสำหรับแบบว่าตัว เช่นแบบตีไกลหรือพวกแบบ Hillbilly พวกเลื่อยอะไรเงี้ยDeathslinger ก็เหมาะกับด่านนี้นะครับ ผมแนะนำนะเวลาหาคนนะให้เดินเข้าเครื่อง คนมันจะอยู่แถวเครื่องนี่ไง เห็นละ ใครว่าแม่งร้อง เนี่ยเห็นไหมตีเราก็จะเดินเร็ว หลอกหลอกหลอกกูหลอกกูหลอก นะ แป๊บ ยังไม่ยิงนะยังไม่ยิง อ่ะสับหลอกอ่ะอันนี้กูพลาดเองอ่ะเอาใหม่ reloading ปึ๊บ มึงฆ่ามาให้กูยิงนะ นี่มึงพลาดเองนะอุ้มเลยครับน้องๆนะเอาไปแขวนเอาไปตากผ้านะฮะ เอาโอ้โห อุ้ยเชี่ยแม่งมากันเป็นกลุ่มไอ้ โหแม่งถอนกูตีโค้งอ่ะ ตีได้ไหมโอเคมึงส่องกูวาง ล้ำเส้น ไอสัตว์ แป๊บนึง ปึ๊บโอ้โหโดนแม่นจัดเอ้ารากนักเรียนก็มาเถอะกูไม่เว้นนะอ่ะ เอา reload ปึ๊บ เอาเล่นกันไปไม้บ้านเล็กสเปคใครเอ่ยอ่ะ เอา เล็งโอเคมึงโอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งจับทางได้จัด จับทางได้จัดไอ้นี่แม่งไม่ธรรมดาแต่แม่งก็ดับละ รอกไป รอกไปเขาโรค เราอุ้มแล้วไงต่อ นะฮะเราก็ไปแขวนห้องใต้ดินนะฮะห้องวีเลยนะฮะเหมาะสำหรับนักศึกษานะครับผม ต่อหน้าต่อตาไอสัตว์ไม่อายมึงนี่ตัวดีเลยอีเคสไอสัตว์แป๊บนึง reload นะมึงวนแบบนี้มึงพลาดโป้งเรียบร้อยครับ แป๊บนึง reload เนี่ยกูรู้ไอสัตว์มึงรอฮิวเพื่อนมึงมานี่ไอตัวเนี้ยแม่งผมบอกเลยไอตัวเนี้ยแม่ง bug เสียงร้องโคตรบ่อย กูละรำคาญอันนี้ผมพลาดเอง กวักมือกวักมือ ตัวส้นตีนนี้อ่ะอันหนึ่งตัวส้นตีนเนี่ยตัวนี้นะโดนไป ไงต่อครับอ่ะอันนี้ ปุ๊บ เกือบหลับแต่กลับมาได้เนี่ยเห็นไหมแม่งตัวแม่งจะบั๊กแม่งจะร้องแบบเนี้ยแม่งโคตรน่ารำคาญอ่ะแม่งเป็นตัวเดียวด้วยนะประเด็น กูเห็น เดี๋ยว โอ้โห พึ่งแขวนมึงมาช่วยละ ไอสัตว์เดินติดรั้วมึงนี่ แขวนครับผม ร้องนะครับผมอ่ะ นี่คือ token perk ข้างล่างผมได้แล้วเนี่ยถ้าผมตีเขาเขาจะติดหนืดนะ แจ้งเตือนอีกแล้วมึงนี่ เดี๋ยวกูไปเช็คข้างบนก่อนกูรู้มึงอยู่ โป้งแม่งยิงใบไม้ใบหญ้า เอา นะ ไอ้นี่แม่งรู้ดี สัตว์เอาได้ใครมาเนี่ยเอา กูยิงได้ตัวเดิมเฉยแป๊บนึง มันจะต้องรอ stack ผมจำได้อยู่ว่า Die Hard ไม่ใช่ Die Hard ดิมันจะ cooldown จบที่ตรงนี้แหละ นะทนทายาทเนี่ยครับ เดี๋ยวกูไปเล่นอีกคนนึงก่อน เอาใหม่ครับไม่เป็นไร กระสุนมีนัดเดียวแต่ใส่ได้ตลอดนะ magazine ไม่จำกัดผมบอกเลย มา ไม่รอดมึงไม่รอดหรอก ไปลุยต่อครับผมเราจะเอาเก็บสีให้ได้เนาะ มา reload เร็วครับผมไม่ต้องกลัวยิงมั่วไม่เป็นไรอย่าไปกลัวอย่าไปหวั่นนะครับ คือการเล่น Deathslinger คือเราต้องแบบเล็งยิงเลยอะเราอย่าไปกลัวอย่าไปหวั่นเราอย่ากลัวว่ายิงไม่โดน โอ้โห ตัวแม่งทะลุออกมาจากไม้มามึงมานี่มา เช็คของแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนกับว่าจะนั่นไงไอ้เหี้ยโทเทมกูโดนละไอ้เหี้ยทำไมมันมือแม่งไม่นิ่งเหรอวะมือแม่งอยากจะคงอยากจะแคะ เนี่ยข้อเสียของ perk เนี้ยก็คือถ้าเราเก็บโทเค็นครบปุ๊บ perk โทเทมไฟโผล่ละถ้าโดนทำลายก็ perk ก็จะไม่ทำงาน แต่ข้อดีอ่ะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับก็เราก็แค่ต้องดูแลโทเทมดีๆมันจะสุ่ม spawn ครับผมว่าเราจะได้ตรงไหน แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ยังมี3 perk อยู่ ไอสัตว์วางไม้มึงวางไม้บ้านเล็กแบบนี้เลยเหรอวะ แต่มันก็ควรวางนั่นแหละไม่งั้นมันก็โดนยิงอะ ธรรมดาคนแม่นปืนก็เงี้ยแหละ ไอสัตว์มืดแป๊บนึง เล่นได้ยาวๆครับเดินไปเรื่อยๆ เล็งหลอก อันนี้กูยิงจริง นะโอ้โหเฮียไฟฉายมันไปไกลตีนเลยไอ้ตัวนี้มันกลัวส้นตีนอยู่ กลัวไปตากผ้าแป๊บนึง แป๊บนึง โอ้โหไม่โอ้โห มึงทำงานกันเป็นทีมเกิน น่ะโอ้โหหลังกูหักแล้วเนี่ย ไอ้สัตว์มันไส้แล้วเนี่ย มานี่มึงอะตัวดีไอ้สัตว์นี่โอ้โหหลบมึงหลบมึงหลบใช่ไหม มึงหลบใช่ไหมแป๊บนึงไอ้สัตว์บ้านเล็กด้วยมึง โป้ง ไอ้นี่ไม่ธรรมดาไอ้นี่จับทางผมได้ละ ไหนดูดิแม่งจะจับหน้าต่างได้เปล่าเหอะ โมลินะ ผมจำได้โดนโมลินะคนเนี้ย กวนส้นตีน คนนี้ชอบแก้ไขคนจังไรชอบแดกลูกปืน เสียงปั่นไฟแม่งอยู่ข้างบน มึงโดดลงมาละดูดิแม่งมีกี่ตัว กูว่า2ตัวขึ้น โอ้ยสัตว์ลงมา2ตัวไอ้เหี้ยลงมาหมดเลยมา กูเอาตัวเจ็บก่อนแล้วกัน ตัดกำลังพล ไอ้เฮียนี่รู้ ผิดที่ ผิดที่ผิดทาง ไม่ดูพื้นที่เลย ยังโมลีไม่ได้เลยคนนี้อ่ะโอ้ย
กดส้นตีนนี่ฮะกดส้นตีนนี่ มาไอ้เหี้ยไม่มีแล้วนะน่ะโอ้โหไอ้เหี้ยนี่มารอเลยไอ้เหี้ยนี่มึงรอบที่แล้วมึงยังไม่เข็ด มึงยังไม่เข็ดโอ้โหเหี้ยไม่โดนถ้าโดนนี่กูบอกเลยมึงล้มคู่อ่ะมึงล้มคู่กูบอกเลย นะถือว่าปล่อยแม่งไป อะไรที่ปล่อยได้เราปล่อย เดี๋ยวไปเคลียร์เครื่องข้างบนก่อนกูได้ยินเสียงปั่น จอกแจ๊กจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่ข้างบนนั่นน่ะ ปัง โอ้โห โอ้โห โอ้โหสัตว์โซดีดเข้าหน้ากูไม่แปลกใจ ตัวส้นตีนตัวเนี้ยนักเรียนอะ กูโมลิแม่งเลยไอ้เหี้ย สัตว์มันมีอยู่ตัวหนึ่งกูเห็นมึงไม่ต้องมาทำทรงเป็นเนียนหรอกไอ้เหี้ยนี่เจ้าเล่ห์นะ ไอสัตว์ล้มคู่ไปซะมึงอะ ไอ้เหี้ยไดฮาร์ดนะมึง ไอสัตว์คนดีชอบแก้ไขคนจังไรชอบแดกลูกปืน มาอีกตัวหนึ่งอีเคส ตัวส้นตีนไม่แพ้กันเอาโซ่ดีดเข้าหน้า มันรู้นะเนี่ยมันรู้ว่ามันต้องวิ่งโค้งนะเนี่ยมันต้องตีโค้งไปนะเนี่ย สุดท้ายพวกมึงก็ไม่รอดแค่นั้นแหละ กลัวไป วางบนกลางถนนเนี่ยกูโมลีแม่งเลย มึงจะลงท่อกันแล้วก็เรื่องของมึงกูก็เก็บ3แล้วก็ไม่ซีเรียส กูส้นตีนไม่ต่างจากเพื่อนไม่ต่างจากเพื่อน ตัวสุดท้าย ท่อตรงถนนไม่เกิดไม่บ้านเล็กก็บ้านใหญ่ผมเดาได้แค่นี้นะ นะกูได้ยินเสียงท่อละเป็นไง นะกูรอ เดี๋ยวมองก่อนดูก่อนอยู่ตรงนี้แหละแม่งจะได้ลงไม่ได้ นะกูเห็นละ ไอสัตว์เดินผ่านต่อหน้าเดินผ่านต่อหน้ามึงไม่อายอะไรเลย บ้ามึงไปกับเพื่อนมึงเลยหลอกหลอกหลอก นะวาระสุดท้ายแม่งก็สุดยอดนะถือว่าแม่งพยายามเนาะ แต่เสียใจว่าแม่งมาได้แค่นี้จริงๆมา โหชักปลักหนีมึงยอมรับความจริงไม่ได้มึงก็ลงไปลงนรกกับเพื่อนมึง ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะเดือดไปนิดนึงแต่รับรองว่าเรารักทุกคนนะครับ